อยากได้บ้านทำเลดีๆ แต่ราคาก็แรงเหลือเกิน ทรัพย์มือสองของธนาคารคือคำตอบของคุณค่ะ เพราะราคาเฉลี่ยถูกกว่าราคาตามท้องตลาดทั่วไป แถมยังได้เลือกในทำเลที่ใช่ในราคาที่ชอบ และทำไมเราต้องเลือกทรัพย์มือสองของธนาคาร SCB พอได้ราคาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ สามารถเลือกทำเลที่สะดวกได้ใกล้แหล่งชุมชน ได้พื้นที่ใช้สอยกว้างและคุ้มค่า ได้เห็นสภาพจริงทั้งตัวบ้านและสังคมรอบข้าง แถมยังสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้ และมั่นใจได้ในคุณภาพ เพราะ SCB คัดสรรเฉพาะทรัพย์ดีที่น่าอยู่มาให้คุณเลือกมากมาย คุ้มยิ่งกว่าด้วยฟรีค่าประเมินหลักประกัน ดอกเบี้ยอัตราพิเศษ และวงเงินสินเชื่อสูงสุด 100% สนใจดูทรัพย์มือสองของธนาคาร SCB ได้ที่เว็บไซต์ asset.home.scb หรือเข้าแอป SCB Easy เลือก Easy Store เลือกบ้านหรือสินทรัพย์ ก็สามารถค้นหาทรัพย์มือสองของธนาคารได้ทันทีเลยค่ะ อยากได้ทรัพย์มือสองของธนาคาร ราคาโดนใจในทำเลที่ชอบ ลองมาเลือกทรัพย์มือสองของธนาคารไทยพาณิชย์กันนะคะ